หมีน้ำ ชื่อสามัญว่า ทราดิกราดา หรือ ทราดิเกรด เป็นไฟลัมหนึ่งของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ใช้ชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า ทราดิกราดา หมีน้ำถูกค้นพบครั้งแรกโดย โยฮาน ออสกุต อิปเพเรียม เกิร์ซอ นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมัน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม หมีน้ำนั้นมาจากท่าทางการเดินของพวกมัน หมีน้ำมีรูปร่างเหมือนตัวหนอนอ้วนๆ มีรูปร่างเป็นปล้อง มีขนาดเล็กจนแทบมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เมื่อโตเต็มที่มีขนาดเพียง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร ส่วนตัวที่เล็กที่สุดมีขนาดเพียง ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร และส่วนในช่วงตัวที่เป็นตัวอ่อนมีขนาดเพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตร มีขาทั้งหมด แปด ขา มีเล็บที่แหลมคม มีสีสันแตกต่างหลากหลายออกไป ทั้งสีแดง ขาว ส้ม เหลือง เขียว ม่วง และสีดำ เชื่อว่ามีมากกว่า หนึ่งพัน สปีชีส์ โดยส่วนมากเป็นสัตว์กินพืช ส่วนน้อยจะกินแบคทีเรีย และกินเนื้อสัตว์ และสามารถพบได้ทั่วโลก หมีน้ำได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่มีความทรหดที่สุดในโลก พบได้ตั้งแต่ที่ยอดเขาหิมาลัยที่ความสูง หกพัน เมตร จนถึงในทะเลที่ลึก สี่พัน เมตร ไม่ว่าจะเป็นที่ขั้วโลกหรือบริเวณเส้นศูนย์สูตร หมีน้ำชอบอาศัยอยู่ต้นมอสและพวกเห็ดราต่างๆ และยังสามารถพบได้ตามทราย ชายหาด พื้นดิน แร่ธาตุ และในตะกอนน้ำ อยู่ได้ในที่ที่มีแรงดันสูงถึง หกพัน บรรยากาศ ซึ่งแรงดันปกติที่มนุษย์อยู่ทุกวันนี้คือ แรงดันบรรยากาศมีค่าเท่ากับ หนึ่ง บรรยากาศเท่านั้น ซึ่งแรงดันที่หมีน้ำทนได้นั้น มากกว่าแรงดันของส่วนของทะเลที่ลึกที่สุดถึง หก เท่าตัว นอกจากนี้ยังเป็นสัตว์ที่ทนต่อรังสีต่างๆได้อย่างดี ทั้งรังสี ยู วี สสารเคมีต่างๆ และสามารถมีชีวิตอยู่ได้ในอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ถึง ลบสองร้อยเจ็ดสิบสอง องศาเซลเซียส ได้ประมาณ หนึ่ง นาที ลบยี่สิบ องศาเซลเซียส ได้ สามสิบ ปี และ ลบสองร้อย องศาเซลเซียส อยู่ได้ประมาณ หนึ่ง วัน สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในที่อุณหภูมิสูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส และสามารถลอยน้ำได้นานถึง สองร้อย ปี และถึงแม้ว่าจะถูกปล่อยให้แห้งตายนานกว่า หนึ่งร้อย ปี ก็สามารถฟื้นกลับมามีชีวิตได้หากได้น้ำ ปัจจุบันยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าหมีน้ำเกิดครั้งแรกบนโลกตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ทว่าซากดึกดำบรรพ์ที่เก่าแก่ที่สุดมีอายุในช่วงกลางของยุคแคมเบรียน นับว่ามีความเก่าแก่กว่าไดโนเสาร์เสียอีก โดยจากงานวิจัยพบว่าซากฟอสซิลของหมีน้ำที่ค้นพบนั้น มีอายุมากถึง ห้าร้อย ล้านปีเลยทีเดียว ที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์มีการทดลองกับหมีน้ำมากมาย และหนึ่งในการทดลองนั่นก็คือการทดลองแปลกประหลาดทางชีวดาราศาสตร์ที่ทำขึ้นล่าสุดโดยนักวิจัยชาวอังกฤษพบว่าหมีน้ำหรือทาร์ดิเกรด สัตว์ตัวจิ๋วที่ขึ้นชื่อว่าทนทรหดและแข็งแรงมากที่สุดตัวหนึ่งของโลก สามารถมีชีวิตรอดจากแรงกระแทกมหาศาลถึง หนึ่งจุดหนึ่งสี่ กิกะปาสคาล หลังถูกบรรจุให้อยู่ในกระสุนที่พุ่งเป้าหมายด้วยความเร็วสูงสุด เก้าร้อย เมตรต่อวินาที การทดลองยิงกระสุนหมีน้ำด้วยปืนความเร็วสูงครั้งนี้ มุ่งหาคำตอบถึงความเป็นไปได้ในเรื่องที่ว่าสิ่งมีชีวิตจะสามารถแพร่พันธุ์ได้ในจักรวาลด้วยวิธีเกาะติดมากับอุกกาบาตซึ่งพุ่งชนดาวเคราะห์ต่างๆได้หรือไม่ รวมทั้งพิสูจน์ข้อสันนิษฐานเรื่องหมีน้ำในยานอวกาศเบเรซิสของอิสราเอล ซึ่งหลายคนเชื่อว่าพวกมันยังคงมีชีวิตอยู่บนดวงจันทร์ หลังยานเกิดอุบัติเหตุตั้งแต่สองปีก่อน ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคนต์และมหาวิทยาลัยลอนดอนของสหราชอาณาจักร ตีพิมพ์ผลการทดลองดังกล่าวในวารสาร Astrobiology ฉบับล่าสุด โดยระบุว่าได้นำหมีน้ำจำนวนหนึ่งมาแช่แข็ง เพื่อทำให้มันอยู่ในภาวะจำศีลเสียก่อน แล้วจึงนำหมีน้ำแต่ละตัวบรรจุในถุงไนลอน ก่อนใส่เข้าไปที่กระสุนชนิดหนึ่ง มีการใช้ปืนแก๊สเบา ซึ่งปกติในการทดลองทางฟิสิกส์ ยิงกระสุนบรรจุหมีน้ำด้วยความเร็วสูงไปยังเป้าที่ทำจากทราย ซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายเมตร โดยในการทดลองเพิ่มความเร็วในการยิงสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งผลปรากฏว่าพวกมันยังสามารถมีชีวิตรอดจากการปะทะอยู่จนถึงระดับความเร็วสูงสุดเกือบ เก้าร้อย เมตรต่อวินาที หรือราวๆ สามพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึงแม้ว่าร่างกายบางส่วนจะได้รับความเสียหายไปบ้างก็ตาม ส่วนการทดลองยิงกระสุนหมีน้ำด้วยความเร็วที่สูงกว่านี้ ทำให้เกิดแรงกระแทกที่สูงกว่า หนึ่งจุดหนึ่งสี่ กิกะปาคาลซึ่งบดให้ร่างของพวกมันแหลกละเอียดเป็นผุยผง และแน่นอนว่าไม่มีหมีน้ำโชคร้ายตัวใดรอดชีวิตในกรณีนี้ ผลการทดลองข้างต้นชี้ให้เห็นว่า ทฤษฎีแพนสเปอร์ไมต์ซึ่งเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตจะสามารถแพร่พันธุ์ไปในจักรวาล โดยวิธีเกาะติดมากับอุกกาบาตซึ่งพุ่งชนดาวเคราะห์ต่างๆนั้น อาจมีข้อจำกัดและความเป็นไปได้ยากกว่าที่คิดกันไว้ อย่างเช่นหมีน้ำที่เป็นสัตว์หลายเซลล์จะสามารถทนต่อแรงปะทะของอนุภาคอุกกาบาตพุ่งชนโลก ซึ่งปกติจะชนด้วยความเร็ว สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อวินาที และไม่อาจทนต่อแรงกระแทกขนาดอุกกาบาตพุ่งชนดาวอังคาร ซึ่งปกติจะชนด้วยความเร็ว แปด กิโลเมตรต่อวินาที จากผลการทดลองข้างต้น เราสามารถยืนยันได้ว่าหมีน้ำที่ไปดวงจันทร์กับยานเบเรซิตของอิสราเอลได้ตายไปหมดแล้ว เพราะมันไม่อาจทนต่อแรงกระแทกของโครงสร้างโลหะ ซึ่งสูงกว่าขีดจำกัดที่เราค้นพบได้ ทีมวิจัยกล่าว ก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์พบว่าหมีน้ำมีความทนทานต่อสภาวะที่โหดร้ายต่างๆ เช่นแรงดันมหาศาล กัมมันตรังสี ภาวะไร้น้ำหนัก และไร้ออกซิเจนในห้วงอวกาศ อุณหภูมิต่ำที่ติดลบกว่า ร้อย องศาเซลเซียส อุณหภูมิที่สูงกว่าจุดเดือด ทั้งนี้ยังสามารถจำศีลอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่แห้งและขาดน้ำได้นานหลายสิบปี อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าการทดลองการยิงกระสุนหมีน้ำจะเห็นการทดลองชัดเจนในเรื่องของแรงกระแทกที่สูงทำให้หมีน้ำไม่สามารถรอดชีวิตได้ แต่หมีน้ำก็ยังคงยืนหยัดเป็นสัตว์ชนิดเดียวในโลกที่สามารถทนต่อสภาพอากาศหรือสิ่งแวดล้อมที่เลวร้ายที่สุดในโลก หรือเลวร้ายที่สุดในอวกาศได้ หากไม่ได้รับการกระแทกอย่างรุนแรง และในอนาคตข้างหน้าหวังว่านักวิทยาศาสตร์จะสามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงหลากหลายอย่างเพิ่มมากขึ้นได้ เพื่อให้มนุษยชาติได้วางแผนได้ถูกที่จะไปตั้งรกรากอยู่ดาวดวงอื่น เพื่อหาบ้านหลังที่สองให้เราต่อไป สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดได้คอนเทนต์หน้าจะเป็นเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้เป็ดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ